คุณอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับไลโปโซมมาบ้าง และคุณสมบัติอันน่าเหลือเชื่อของมันในการส่งผ่านคุณค่าทางโภชนาการภายในร่างกาย แต่คุณรู้ไหมว่าไลโปโซมมีประสิทธิภาพที่ดึงสารอาหารออกมาสู่ภายนอก เรามาดูกันว่า ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวส่วนใหญ่ที่คุณเห็นตามทีวี นิตยสารและหลังเคาน์เตอร์เครื่องสำอางนั้น มีปัญหาพื้นฐานอยู่ตรงไหน เพราะพวกมันทำมาจากโมเลกุลที่ค่อนข้างใหญ่ โมเลกุลพวกนี้ทำงานได้ดีในการดูดซึมลงบนผิวชั้นบนสุด แต่โมเลกุลนี้มีขนาดใหญ่เกินไปที่จะสามารถดูดซึมลงไปสู่ระดับล่างสุดของผิวหนัง ซึ่งเป็นที่ที่ควรได้รับการบำรุงที่แท้จริง แต่อีกทางเลือกหนึ่ง ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวไลโปโซม ถูกคิดค้นด้วยโมเลกุลขนาดเล็ก อนุภาคขนาดนาโนไลโปโซมขนาดเล็กนี้ ประกอบด้วยสารอาหารที่มีคุณค่าที่ผิวของคุณต้องการอย่างยิ่ง เพราะว่าไลโปโซมมันมีขนาดเล็กมาก ทำให้มันสามารถดูดซึมลึกลงไปสู่ผิวระดับล่างสุด เพื่อช่วยทำให้ผิวกระชับเรียบเนียน ลดอาการบวมรอบดวงตารอยคล้ำและริ้วรอย เรามาดูกัน สมมุติว่าเจ้าสิ่งนี้คือสารอาหารโมเลกุลจากผลิตภัณฑ์บำรุงผิวทั่วไปที่คุณอาจจะตั้งทิ้งไว้อยู่หน้ากระจกห้องน้ำของคุณ และเจ้าตัวจิ๋วนี้คือซิงเกิลไลโปโซม และนี่คือชั้นหนังกำพร้า แค่ผิวหนังชั้นบนสุด เรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันทิ้งเจ้าตัวโมเลกุลธรรมดาลงไป ดูเหมือนกับว่ามันแค่ติดอยู่ระหว่างชั้นพื้นผิว และคราวนี้เรามาดูกัน เมื่อฉันทิ้งเจ้าซิงเกิลไลโปโซมจิ๋วลงไป ดูสิ ด้วยขนาดที่เล็กของมันถูกดูดซับมากกว่าและลึกกว่าจนถึงก้นถัง และถ้าหากคุณกำลังมองหาอะไรก็ตามที่เป็นสารอาหารเพื่อบำรุงร่างกายหรือผิวของคุณ ให้แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์เหล่านั้นประกอบไปด้วยไลโปโซม และจำไว้ด้วยว่าผู้นำการคิดค้นโดยใช้ไลโปโซมคือเรา VASAYO